สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ วันนี้เราก็จะมา recall กันนะวันละ 10 นาทีเช่นเคยนะครับ เนี่ยอยู่กับผมไปวันละ 10 นาที 15 นาทีอย่างเงี้ย ฟังกันไป 2 เดือน 3 เดือนในคลาสเทคนิคเนี่ยไม่เก่งให้มันรู้ไปนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมฟังไปทุกวันนะครับ วันนี้ผมจะให้ดูกราฟหุ้นกลุ่มตระกูล J นะครับ ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ แต่อยากจะเอามาให้ดูแล้วเรียนรู้กันนะครับ ก่อนอื่นผมจะปูพื้นให้ดูนิดนึงก่อนเผื่อใครเพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะยังไม่เคย ได้เรียนกับผมมานะครับ ผมอยากจะให้ดูกราฟตรงนี้บางคนบอกเอ๊ะทำไมหุ้นตัวนี้มันตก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  เวลาตกก็จะมีข่าวมาเวลาตกก็จะมีข่าวมา ท่านไม่ต้องกลัวหรอกครับเวลาหุ้นขึ้นหรือหุ้นลงเนี่ย เวลาหุ้นขึ้นข่าวดีก็มีข่าวร้ายก็มีแต่จะเอาข่าวดีมาพูด เวลาหุ้นลงครับข่าวดีก็มีข่าวร้ายก็มีแต่เราเอาข่าวร้ายมาพูด เวลามันตกหนักๆทุกครั้งก็จะมีข่าวมารองรับเวลามันตกหนักๆทุกครั้งก็จะมีข่าวมารองรับถามจริงๆเหอะตกลงมันหล่นเพราะข่าวหรือหล่นพูดลึกข่าวแล้วมันหล่นหรือมันหล่นเพราะอะไร ความลับก็คือเรื่องของเทรนด์ ที่ผมบอกไงครับ หัวใจหลักเลยเวลาเปิดกราฟมาหนึ่งหน้าจำได้ไหมครับเปิดกราฟมาหนึ่งหน้าท่านดูอะไรดูแท่งเทียนเหรอไม่ใช่ดู Fibo เหรอไม่ใช่ดู indicator เหรอไม่ใช่ดู volume ดู bid offer ดู volume ในกราฟดู bid offer ในสตรีมมิ่งอย่างเงี้ยเหรอครับไม่ใช่นะครับแต่สิ่งที่คุณต้องดูก่อนเลยคือเทรนด์เทรนด์เทรนด์ นะครับ ที่ผมเน้นย้ำให้ แล้วตอนที่เราเรียนกันมานะครับท่านจำได้ไหมครับก็คือในเรื่องของเทรนด์นะครับนะ ผมอยากจะให้ดูประโยคประโยคหนึ่งนะครับนะประโยคประโยคหนึ่ง ก็คือ 2 ประโยคแล้วกัน อันที่ 1 คือการเคลื่อนไหวหรือแนวโน้มนะครับตลาดมันมีแนวโน้มข้อที่ 1 คือตลาดไม่ได้สเปะสปะตลาดมีแนวโน้ม ไม่ขาขึ้นก็ขาลง นะครับ ไม่ขึ้น ก็ลงจำได้ไหมที่ผมสอน ส่วนไซด์เวย์เป็นเพียงแค่องค์ประกอบของการขึ้นหรือการลง นะครับ ขึ้น ย่อขึ้นย่อขึ้นย่อแบบนี้เขาเรียกขาขึ้นยก low ยก high ยก low ยก high ขึ้น up หุ้น uptrend เป็นไงครับ ยก low ยก high ยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high ส่วนขึ้นขาเอาหุ้นขาลงก็ทำ lower low lower low lower low ลงมาเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ อันนี้คือการเคลื่อนไหวหรือแนวโน้มหรือเทรนด์ และสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องทราบก็คือ เมื่อมันเกิดเทรนด์แล้วท่านดอกจันเอาไว้10ดอกเลยนะครับ มันจะมีลักษณะเรียกว่า continuous pattern Continuous pattern นั่นหมายความว่า ถ้าแนวโน้มเป็นอย่างไร ก็จะไปทางนั้นอย่างต่อเนื่อง continuous ไปเรื่อยๆ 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 นะครับ เหมือนคลื่น เช่นเดียวกันครับ ถ้ามันลง มันก็ลงต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ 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 แบบนี้ จนกว่าจะจบเทรนด์ เห็นยัง ดังนั้น ถ้าหุ้นขาขึ้น โอ้โห ขึ้นใจหาย เวลาลง ลงวินาศสันตโล พอร์ตละลายได้เลย จริงไหมครับ ดังนั้นเวลามันลง เวลามันขึ้นท่านไม่ต้องไปหาสาเหตุหรอกว่า มีข่าวอะไร วันนี้มีข่าวอะไร มันลงจากเทรนด์แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อย พอมันลงเสร็จ เดี๋ยวข่าวก็มา เดี๋ยวข่าวก็มา ข่าวก็มา นะ มีข่าวมา support ทีหลังเองแหละ ว่าทำไมวันนี้ลงหนักจัง ก็หลุดเทรนด์ไง ก็หลุดลงมาไง หลุดแนว cut ลงมาไง ก็ลงหนักได้ ถูกไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นเรื่องของแนวโน้ม แล้วเทรนด์เหมือนกับ กระแสน้ำนะ กระแสน้ำนะ เหมือนกับกระแสน้ำคือไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกราฟในหุ้นกลุ่มตระกูล J กัน เราเรียนรู้อะไรจากกราฟได้บ้างนะครับ อ่ะ ดูตัว JMT ก่อนเลย ผมบอกแล้วนะครับว่า เทรนด์นะครับ มันจะเป็นไงครับ 1 ตลาดมีแนวโน้ม ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้จำได้ไหมครับ ตลาดมีแนวโน้ม อันที่ 2 เมื่อเกิดแนวโน้มแล้วก็ต้องต่อเนื่องไหลไหลไหล continuous ถูกไหมครับ มันไม่ใช่อยู่ๆเฮ้ยขึ้นวันเดียวแล้วก็หายไปขึ้นวันเดียวไม่ใช่ เวลาเทรนด์มันเกิดเป็นเดือนๆเกิดเป็นปีๆถูกไหมครับ อย่างเช่นตรงนี้ up trend เห็นยัง up trend ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ เนี่ย up trend ขึ้นมาเรื่อยๆ up trend ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นย่อ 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 เห็นไหมหุ้น up trend เป็นไง ยก low ยก high ยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high นะครับ เห็นไหมเนี่ย sideway เห็นไหมระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high เห็นไหมครับ ขึ้นย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้น ปรากฏย่อ ปึ้ง พังฐาน เห็นไหมครับ และตรงนี้คือฐานตรงนี้เห็นไหม ถ้าหลุดตรงนี้ไม่ออก หลุดตรงนี้ไม่ออก เป็นไงครับ ไหลลงไปเรื่อยๆ ไหลลงไปเรื่อยๆ เห็นหรือยัง นะครับ นี่คือเรื่องของเทรนด์ นะ เวลามันเทรนด์เป็นไง เกิดเทรนด์เป็นไงครับ เกิด lower low lower low lower low เห็นไหม high ก็ถูกกดลง high ก็ถูกกดลงไปเรื่อยๆ lower low lower low lower low เห็นไหม lower low ปรากฏตรงนี้ครับ มันเป็นเป้าสำคัญนะครับนะ เป้าสำคัญ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู แบบนี้เลยนะครับนะ ถ้าเรามองภาพใหญ่เห็นไหมครับมองภาพใหญ่นี้เลย1 2เห็นไหมครับเนี่ยพอมันหลุด 68.6 มันหลุดตรงนี้มันแนวโน้มจิตมันเป็นหลุดทางเส้นจิตวิทยาถูกไหมครับเพราะก็เกิด ขายเนี่ยเห็นไหมดูดิดูเส้นตรงนี้ตอนแรกมันจะไม่หลุดเห็นไหมครับไม่หลุดตลาดไม่ให้ลงตลาดไม่ให้ลงตลาดไม่ให้ลงพอลงเสร็จพวกมันก็เกิด panic sell สิครับก็เรื่องตรงไปตรงมาไม่ต้องไปหาหรอกมีข่าวอะไรมีข่าวอะไรแต่สุดท้ายมันเฉลยออกมาทีละเรื่อยๆเองแหละถ้ามันจะมี แต่โอเคแหละท่านต้องทำใจครับอันนี้คือเป้าที่1ที่มันจะตกมาได้ ถูกไหมครับ ถ้าหลุดจากเป้านี้ 61.8 เจอ 78.6 เป้านี้ นะเป้านี้ ยังได้อีก1เป้า หรือเลวร้ายที่สุด worst case ที่สุดคือตกลงไปฐานเดิมเลยหรือเลวร้ายที่สุดคือตกล่วงพลั่วลงไปเลยนะครับนะเพราะตรงนี้ ดูนะ ตกมาถึงเป้าตรงนี้แล้วนะครับตกมาถึงเป้าตรงนี้แล้วแล้วผมบอกว่า นะ1เป็นไงครับ พอตกลงมาอย่างนี้เสร็จ ถ้าใครเรียนกับผมท่านจะรู้แล้วว่าเอ้ย การตัดลงแบบนี้ท่านดู MACD สิครับ เห็นไหม MACD ตัดลงดิ่งพระสุธาอย่างเงี้ยเราไม่ยุ่ง เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นไปแล้วก็กำลังจะตัดลงพวก อย่างเงี้ยเราจะไม่ยุ่งปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยจนกว่าจะหมดก่อนนะครับอันนี้สัญญาณ divergence นะครับสัญญาณ divergence ระวังนะครับถ้าหลุดลงมานี้คือ clear divergence การเกิด divergence แปลว่าเฮ้ยมีโอกาสเด้งขึ้นได้ หรือ ความน่าจะเป็นอันดับ2คือกลับเทรนไปเลยความน่าจะเป็นอันดับ3คือ sideway และที่4คือลงต่ออันนี้เห็นไหมครับถ้า clear divergence เมื่อไหร่ลงต่ออีก สรุปสั้นๆนะครับ ตกมาถึงเป้า 61.8 แล้วก็หลุดเป้าไปแล้วด้วย downside ตอนแรกจำกัดแต่ตอนนี้ลงมีแนวโน้มปักลงนะครับยังไม่มีสัญญาณกลับตัวแต่อย่างใด ดังนั้นการที่ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเราจะไม่ยุ่งอะไรก็เราจะยุ่งก็ต่อเมื่อเริ่มมีสัญญาณกลับตัวนะครับ ดู JMart หน่อย JMart เป็นไงครับหล่นลงมาเห็นไหม หล่นลงมาถึงเป้า 78.6 ปรากฏพอหลุดเป้าเห็นไหมตอนนี้ไม่ให้ลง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 พอลงหลุด พวก พัง เห็นไหมครับนะก็หลุดต่ออีก ถามว่าหลุดตรงนี้เห็นไหมครับดูอย่างเงี้ยนะท่านดู MACD ปักลงอย่างเงี้ยถ้าปักลงพวกอย่างเงี้ยยังไม่เอาการซื้อหุ้นเราจะซื้อแพงเพื่อไปขายแพงกว่า แต่เราจะไม่ยอมซื้อถูกนะครับเพื่อวันหนึ่งจะต้องไปขายในราคาที่ถูกกว่านะครับเพราะเวลาขาลง Lower low lower low lower low ลงได้ลงไปให้มันไหลให้เสร็จก่อน หลังจากนั้น อ้าว ไม่ทำ new low ไปทำ new high แทน นี่แหละคือจุดที่เป็นโซนในการซื้อรอบใหม่ แต่อย่างเงี้ยอย่าไปซื้อ อย่าไปซื้อ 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 อย่าไปถัวเฉลี่ยขาลงนะครับ ดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปก็คือ ซิงเกอร์ เหมือนกัน เปิดกราฟมาหนึ่งหน้า สิ่งที่ต้องทราบก็คือต้องดูเทรนด์ก่อนเลย แนวโน้มเทรนด์เป็นยังไงครับ ขาลงเห็นปะเนี่ย lower low lower low เห็นไหมขาลงอย่าไปยุ่ง lower low lower low lower low อ้าว เห็นไหมพอเห็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บหุยสัญญาณแบบ oversold แบบสุดๆแล้ว ถูกไหมครับ over super super oversold แล้วก็ downside นะครับ downside มีโอกาสเหมือนจะปิดแล้วด้วย เพราะฉะนั้นต้องไปรอลุ้นเอา แต่เราจะไม่ซื้ออย่างนี้นะ เราจะรอก็ต่อเมื่อ เอ้ย มันกลับตัวยก low ยก high ยก low ยก high เงี้ย ค่อยว่ากัน อันนั้นคือระบบ turn around ท่านก็ต้องไปศึกษาระบบ turn around เพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่ง แต่ณวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นขาลง downside เริ่มจำกัดแล้ว เริ่มจำกัดแปลว่าลงต่อได้อีก แต่ไม่เยอะ อันนี้ผมพูดในเชิงกราฟนะ ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ จะปลอดภัยก็ต่อเมื่อ เนี่ยยก low ยก high ยก low ยก high แล้วมาเบรกตรงนี้แล้วก็ย่อ อย่างเงี้ย อันนี้ถึงจะเริ่มปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปทำการบ้านแล้วก็ทบทวนกันดูนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ คอร์ส basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 19 เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น Super Early Bird และ 1 แถม 1 เริ่มเรียน 1 สิงหาคมนะครับ สมัครตอนนี้ท่านจะได้โปรโมชั่น 1 แถม 1 นั่นคือแถมคลิปของรุ่น 18 และวางแผนเทรดให้เข้ามาเรียนไปก่อนได้เลย ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ ท่านจะได้ปรับพื้นฐานไปก่อนประมาณ 1 เดือนครึ่งนะครับ ตอนนี้จะเป็นราคาส่วนลด 4,900 บาท จากราคาเต็ม 5,900 บาทครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ คอร์สนี้เป็นการสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับ มือเก่าก็เรียนได้ มือใหม่ก็เรียนได้ เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอนะครับ อันนี้จะเป็นบทเรียนที่ผมลงเอาไว้ให้ เห็นไหมครับ อย่างเช่นวันนี้วันที่ 25 นะครับ ผมลงให้จนถึงเนี่ยวันที่ 22 นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปผมจะลง delay ให้ประมาณ 1 สัปดาห์ ท่านเหมือนได้เรียน 2 รอบนะครับ เพราะฉะนั้นสมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกันนะครับ ลักษณะของคอร์สนะครับ ลักษณะของคอร์สก็จะเน้นพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค เริ่มตั้งแต่ mindset money management market psychology งบการเงิน money game fund flow business cycle หุ้น 6 ประเภท การจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch และการอ่าน paper หุ้นสวยนะครับ ส่วนอ่านกราฟเทคนิคก็จะเป็นระบบ Run Trend 3 Time Frame เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ซึ่งอันนี้เป็น signature ของคอร์สเราเลยนะครับ เรียนเรื่อง Trend Following System แท่งเทียน แล้วก็ Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว Fibonacci High Volume แล้วก็การสแกนหุ้นนะครับ เนื้อหาจริงยังมีอีกเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่เนื้อหาหลัก การเรียนการสอนนะครับ สอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาทั้งหมด 6 สัปดาห์ สามารถดูย้อนหลังได้ 1 ปี เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด มีการวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ แต่ถ้าเข้ามาตอนนี้ก็วางแผนเทรดไปก่อนได้เลยนะครับ เรียนวิเคราะห์พื้นฐานและการอ่านกราฟเทคนิคเป็นสไตล์ไฮบริด ในขณะเรียนท่านจะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกก็ได้ ท่านไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลานะครับ ถ้าสงสัยก็กดไลน์กลุ่มมาสอบถาม ผมก็นั่งตอบให้อยู่ตลอดนะครับ หลังจากเรียนจบจะดึงเข้ากลุ่มนักเรียนเก่าเป็น Facebook นักเรียนเก่า เราจะไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ อันนี้เราจะ follow กันในระบบ Run Trend 3 Time Frame ท่านเชื่อไหมครับ ในขณะที่เซ็ตหลุดทุกแนวรับยับทุกแนว cut หุ้น 3 Time Frame เรียบง่ายแต่ทรงพลังเห็นไหมครับ เกือบ 50 ตัว cut loss ไปจริงๆ แค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง คอร์สหนึ่งเป็น option เสริมนะครับ ก็คือสอนอ่านกราฟหุ้น0ถึง100 อันนี้ผมสอนปีละครั้งเดียวนะครับ ท่านสามารถเข้ามาเรียนย้อนหลังได้ เพิ่งสอนไปเพียงแค่ 2-3 ครั้งเท่านั้นเอง เรียนทั้งหมด 12 ครั้ง เรียนทุกวันจันทร์2ทุ่ม15นะครับ อันนี้คือการสอนใหม่ และยังมีการ recall recall คือการเอากราฟสวยมาคุยกันหน้างาน คุยกันทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ ทุกเช้าวันละประมาณ 10-15 นาที ท่านจะได้ความรู้เสริมขึ้นไปอีกด้วย สมัครตอนนี้ท่านจะได้ไลน์กลุ่มประมาณ 3 เดือนนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มตอบคำถาม อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคุยกันทุกเรื่องนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเทคนิค ก็จะมีคลิป recall ส่งให้ทุกวันก่อน 8 โมง สรุปตลาด แล้วก็ตอบคำถามนะครับ ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จ และท่านมีใจที่อยากจะตั้งใจจริง อยากประสบความสำเร็จแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ และแบบที่ผ่านๆมาแบบนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเรียนได้นะครับ และเราเข้ามาเป็นทีมเดียวกันได้นะครับ ที่นี่สมัคร 2 คอร์สจะลดพิเศษนะครับ ในตอนนี้ราคา 4,900 บาท บวก 2,900 บาท รวมเป็น 7,800 บาท จากราคาเต็ม 11,800 บาท สามารถสแกน QR Code นี้มาได้เลยครับ หรือ @doctor_a นะครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ